เหยียบได้เหรอ
จ้าโอ้ยสวัสดีจ้ามือนี้พามาเก็บเห็ดอีกตามเคยเด้อจ้าเห็ดปวกมึงดูเกิดอยู่
โอเค
เห็ดปวกจิกเกิดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
อีหลาพี่เบิ่งเลยพี่เบิ่งน้ำใบไม้เด้อน้ำใบยางเด้อ
อุ้ยหมากับพ่อหมาฮะนี่
คอยพี่เด้อคอยพี่เด้อมันสิเหยียบหลายที่ยังนี่ถึงแม่นบัด
เบิ่ง เกิดอยู่สวน ป้ายาง
ใส่ปลายางใส่ปลายาง
ใต้ป้ายางค่ะเห็ดปวกจิกเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปเบิ่งพุ่นน่ะเป็นแถวอยู่พุ่นน่ะ อีหลาอีหลาโอ้ยเด้ เห็ดเห็ด
ตาสะอ่อนเนาะ
อืม แต่สะอ่อน ตาขาใหญ่ๆป้าบเลยนะ ป้าบ อายุเทิงได้ไปเบิ่งไป
ไปมีหลาย
ตีหลายคือกัน
เมื่อกี้เก็บแล้วว่าคำมานี่
อุ้ยตายป้า
เก็บแล้วบ่
ด
ยัง ยังว่าได้มากเฝ้า เฝ้ามาเก็บอีกแล้ว
ตีโอ้ย ได้กระตา
ยังว่าไปเบิ่งเห็ดก็ได้ทางเห็ดออกออกออกบัดนี้เนาะแม่นดีอ่ะ
เออ แม่นอีหลีเลย
เถาหมดเลยเนี่ย
เอามากระตามาให้ยานี่ล่ะ ป้าดพี่น้องมึงดูค่ะ ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
แม่นเบิดน้ำสายหัวนี่ไปฝุ่นฮอดฝุ่นปลายางฝุ่น
ตี พี่น่ะพี่น่ะ โอ้ยดอกใหญ่คัก
ตรงนู้นก็มีตุ่มๆยังไม่ได้เก็บมาเลย
สร้างมาเป็น
พี่แม่นเบิดพี่
ถอนเอาย่างสบายสบายเลยดินมันซุ่ม บ่ได้จิ้มยากเลยเนาะป้า
พี่มันน้ำ
ดเสียดายเด้หมู่บ้านบ่เห็นมาเห็น
ใบยางเลยใบยางตก
โอ้พุ่นน่ะ
โทรศัพท์บ่ได้เอามาเป็นแต่คุณแม่ ไปใส่ของมันวะ
<laughs> พุ่นน่ะ ยาจันแห้งบอกว่าให้ไปเบิ่งเห็ดอยู่อยู่โคกเห็นนั่นปูล้านเพิ่นเก็บได้หลาย โอ้ยเบิ่งเห็ดค่ะ
แม่นเบิดฝุ่นเออพักกันน้ำน้ำเลย
โอ้ยเจแม่น
มันเผาแล้วเนาะมันบาน
มึง
อืม
หมดแล้ว
ดูเฮาบ่เห็นเนาะมึงดูพุ่นน่ะ
แม่นเบิดฝุ่น
คันมันแต่เมื่อวานได้เจนเนี่ยเจนนี่
มันรถ แม่นเบิดสิ
อืมเมื่อวานเนี่ย
มันบ่เห็นเป็นสุดน้อยบ่เห็นดอก
เมื่อวานกับเมื่อวานกับมื้อเช้าเนาะ
ออกมาเมื่อเช้านี่ก็สิแม่นมัน
เออแมน
โอ้ยอีหยังเนาะมาหักมาแพงอีหยัง
อีหลาอีหลาอีหลาอย่าหอมอย่าหอม
โอ้ย พยา
อย่าหอม
พยาเลียฉัน
<laughs> อย่าเสินคืนลูกอย่าเสินคืน อุ้ยแต่เห็ดปวกไอ้ต่อยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลัดเบิ่งทางผลกันเด้อไอ้
เออเก็บไปนี่แล้วนี่
มันบ่กันนะ
กินน้ำเข้าไปนี่
กันนะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาให้เบิ่งก่อนนะจ้าตอนนี้บ่ทันได้เก็บเบิ่งดูตามสายหัวเลยพุ่นน่ะ แมนเบิดเลยค่ะมันแมนเบิดเลยพุ่นน่ะเห็ดนะ ป๊าด
เอาดอก
อุ้ยค่ะโอ้ยคือมาดีแท้ ป๊าดพุ่นน่ะ โอ้ยเสียดายเบิ่งดูเมื่อวานนี่บ่เห็น
ย่าอิงไปเก็บมองผุนมา
ป๊าดเล็บนะเล็บของยังให้เลียดออกโอ้
ย่า ไปเก็บมองผุนมาตุ่มๆค่ะ
ไหน
มีเห็นหลายดอกอยู่ มันออกไปเรื่อยๆเด้ย่าเบิ่งให้ดี
เอ๊ะ
จ้ะ
นี่มันนี่กับนี่
เฮ็ดนั่นแหละ
โอ้ยเล็บไปตำอีหยังเนาะ
โอ้ยอย่ามาเลียเถอะวะใหม่มันแห้งเหนียวโตนี่แม่ มาหักมาแพงตอนนี้คือแห้งฮอด
อีลาอย่าไม่โอ้ยอีท้องนี่มันวุ่นวายอีหลีเด้ คนเก็บเห็ดอยู่นี่นะ
ฮะ หนูเห็นในตลาดเพิ่นน่ะไปขายหาสิบหนูว่าหนูสิซื้ออยู่ย่านแม่ด่า
แม่เจ้าช่วยให้เก็บอยู่
เพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นเจ็บท้องเพิ่น ตุ่มๆงานแรกตรงนั้นน่ะ
อยู่นครพนมเขาเจ้าเข้มงวดว่าด่านพวกด่านพวกตรวจโรคตรวจไข้
กักโตคือกันบ่กักกันบ่กักโตสิบสี่มื้อคือกัน
เออ
มื้อที่ว่ากักน่ะก็กักโต
แม่นเบิดอยู่ในป่าหั่นแม่นเบิดมีบางหมดแต่ว่ามันหนามเด้อระวังเด้อมันหนามหามันไม่เกี่ยวเด้อ
หมู่บ้านกันนะหมู่บ้านกัน นี่ให้มันเป็นเสื้อไปนี่เขาเป็นยังอายขึ้นมันเผาได้ไหม
เอาแล้วก็บ่เอา
เนาะมันมันติดมันติดมนต์ซื่อๆเนาะเสีย แม่นโอ้จะไปตำยังไงล่ะไม่ใช่ก็ได้
โอ้ย บ้านโพนบ้านกระเสื่อมนี่หมู่หมดแหละ เออท่าอุเทน
ยากก็ว่ามันมันเบิด แต่ว่าบ่รู้ว่าตามันสิเบิดบ่ เออ ดอกแข็งๆเนาะ
มันกำลังกินเลย
เอาอีกแล้วทองคำแหม่โอ้ย
อาจารย์เจ้าวาดเพิ่นยัง โอ้ยก็แกงให้มันนวลเล็กน้อยแหน่เพิ่นว่า
ต้องหนูแกงเนาะยาเนาะ
เนี่ยเกียง เออแมน
อืมอีหลาแกงอีหลาไปแกงให้
ไอ้นั่นแกงนัว
หนู
ไอ้
เก็บอยู่ห้องด้วย
แกง
แม่อัน
รสจัด
ญะญาจันว่าอยู่ว่าอัน
จัดจ้าน
แซ่บของตัวอยู่แต่ว่าญาจันว่า
เผ็ด
เข้มข้นเออ มื้อนี้โชคดีลูกไผ่มาหา ลูกไผ่ได้มาเก็บซอยญา ภาษานี้โอ้ยมึงดูขาสิเต็มตาแล้ว มึงดูไอ้ทองคำมาเหยียบไหมโอ้ย อืมโอ้ยขาพุ่นนะ อื้อพุ่นน่ะ เห็ดปวก อืมจะแม่นออกมาให้ได้อยู่ได้กิน เนาะ เป็นจังบุญ ออกมาอีกเด้อ พุ่นน่ะอันนี้บ่เห็นมั้งดู กันว่าเน่ากันว่าเปื่อย โอ้เสียดายเนาะหมู่บ้านบ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งสวน ออกอยู่สวนนะคะสร้าง นี่ปลาเห็ด เนี่ย ปลาสวนยาง ต้นสาระอินโดค่ะปลา เดี๋ยวลูกไผ่ตามปูไปแล้วพุ่นนะปูพุ่นนะพูนเก็บเห็ดอยู่พุ่นนะค่ะ เพิ่นมาเพิ่นมาเกี่ยปลาพ่อบ้านมาเกี่ยปลาค่ะก็เลยพ่อเห็ดเกิด อยู่ในป่าอย่างเจ้าของค่ะพูนน่ะ อินทผลัมพูนน่ะ อยู่ในสวนอินทผลัมมีบ่ละโอ้ไปเอิ้นแล้วเพิ่นเอิ้นแล้วค่ะ สุดสุดเก็บเห็ดก็เป็นสุดอยู่บ้านจ้า สุด ก็เลยต้องเป็นแบบนี้จ้า ก็เลยบ่แม่นสุดเก็บเห็ดโดยแท้ค่ะ ไปแล้วไปแล้วพูนน่ะพูนน่ะ ไปเพิ่นเอิ้นแล้วพ่อบ้านเอิ้นแล้วโอ้พูนน่ะป้าดมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆฮะนี่
ไฟพุ่น ลูกไฟพุ่นโอ้
ปา ดปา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 ด
โอ้
ปาดรุ่นนี้มันแต่รุ่นใหญ่ๆตัวนี่นะ
อย่ามาถ่ายตรงหนูเนี่ยย่า
พุ่นไปท้ายพุ่นไปท้ายพุ่น
ใส่ใส่
ให้ลูกไฟพุ่น
ถ่ายหนู
ใส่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 
หนูเปิดเปิด
พุ่นน่ะต้นอินทผลัมพุ่นน่ะค่ะ ปาดปลาเห็ด บางนั้นนึกว่าบ่มี โอ้โห โอ้จะมันดีเนาะโอ้นี่แหละอยู่บ้านเฮาอี อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ได้เนาะ อยู่กับธรรมชาติอีหลีอีหลอเลย เห็ดก็เกิดมาให้กินตามธรรมชาติอีหลีโอ้ย ดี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  เทวดาเพิ่นกะ ส่งมาให้เด้ล่ะเนาะ เฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินอ้ามีแต่ดอกงามๆแท้เจน โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะพี่น้องมึงดู
อันนี้ดอกง่ายดี
ดอกใหญ่ดีเนาะ อยู่เงาอินทผลัมอีกต่างหาก <laughs> คุณน่ะสาป่า ค่ะสาป่า โอ้
โอ้ยดอกงามๆ
แต่ดอกงามๆนะดอกน้อยๆเก็บ เจ้าที่แต่ดอกแข็งๆ โอ้ยเกือบบ่เห็นเนาะ เสียดายแย่เลยถ้าบ่เห็นเนี่ย โอ้โห เบิ่งเก็บเห็ดก็บ่มีเสื้อแขนยาวเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจ
ยุงกัดเบิดแล้วหนา
<laughs> ยุงกัดเบิดแล้ว <laughs> เก็บเห็ดมีแต่ผู้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ ยุงกัดเบิดแล้ว เพราะว่า เพราะว่าอยู่บ้านพูนน่ะบ้านเห็นบ่ค่ะนั่นแหละบ้านน่ะ อยู่ตรงนี้เอง อยู่น้ำอ้ายก็มีบ่ โอ้ยพุ่นน่ะน้ำปูก็มี
ใครใครพี่ปูพุ่น
โอ้เต็มกระตาแล้ว โอ้โหโห ไปหาปูหาปูให้ไปหาปูไปหับน้ำปูก่อนปูเต็มมือหาปูกันพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเป็นพืชอยู่โอ้ดอกสวยจังเลยโอ้
นี่ นุ่มๆเลยเห็นมันนุ่มๆเลย
หนุ่มๆเลยโอ้
พี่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 
โอ้ ย โอ้คือมาดี
นี่
โอ้ยพุ่นน่ะอ้ายนี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้เหยียบอีกแล้วพวกเราโอ้เหยียบพร้อมกัน
โอ้บ่เห็นเหยียบซ้ำจังหาก โอ้โหแบบนี้บ่ได้เอาแนวมาจิ้มตัวนี้อ้ายมันสิได้จิ้มอยู่บ่นี่
ยี่บ่กินก็ดึงออกดึงขึ้น
บ่จิ้มก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงเนาะ โอ้มันแข็งอยู่เด้ล่ะอ้าย
ซุ่มอยู่
ต้องหาแนวมาจิ้มเด้นี่ มันแข็งได้ล่ะเนี่ยอ้ายมันมันมันดอกใหญ่เออหักเอา หักเอาให้ให้ให้โคนมันอยู่นี่แหละเนาะสะเนาะ ไม่ต้องเอาแหลมๆหักเอาก็ได้โอ้ยเอาไปเลยน้อยๆจุ่มๆก็เอา เพราะว่าเดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันก็บานอืม
เหยียบสมุนไม่แห้ง
โอ้โหมื้ออื่นได้ได้อีกแล้วเมนูไปวัดเลยค่ะแกงหันอีกแล้วโอ้โหเทวดาเพิ่นก็ส่งประทานมาให้เนาะ เกิดออกอีกแน่เด้อ
ล่างยากขามันหาเอา ไปผม
โอ้โห โอ้ยยังสิมีอีกอยู่ได้นี่อ้ายเห็นปะให้มันเกิดอีกกันเอาปกไว้เป็นหยัง
เออน่ะ โอ้ยปกกันไหม
น้อยๆ แต่ว่าปกห่างๆเดี๋ยวอันนั้นถ้ามันแห้งหลายมันสิบ่เกิดเนาะ
อืม
มันซุ่มใต้ต้นมะม่วงเด้อค่ะนี่ พูดนะ ป๊าดพี่น้องพี่ <laughs> โอ้ยนี่ได้มาแม่นบ่เจน แม่น โอ้ยอันนี้ก็แม่น โอ้โห เกิด ป๊าดเมื่อนี้ค่ำแล้วเด้อค่ะหกโมง มันหกโมงแล้วบ่เจน เก็บเห็ด ตั้งหกโมงแลงมื้อนี้ โอ้พอบ้านมาตาหน้า ได้มาผ่อเห็ดโอ้ยขั้นยุ่งเจนให้เจน โอ้ไปกันเลย น่าสิมีหลงเหลืออยู่เด้อจ้าแต่ว่ามันค่ำแล้วเอาแค่นี้ก่อน มื้ออื่นก็ค่อยสิมาจอบเบิ่งใหม่ ปะให้นี่ไปทำการ ตัด ตีนเห็ดล่างเห็ดกันค่ะเต็มกระตาเลยค่ะ ป้ายางก็เป็นป้าเห็ดเด้อจ้านี่เห็นบ่ ได้กระตาใหญ่ๆเลยจ้า โอ้เห็ด
ปลาแดกทอดปลาแดกก็ ค่อยเข้ากัน
นี่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เก็บเห็ดได้เต็มกระตาเด้อจ้า ได้พุ่นน่ะ ได้กินแรงแล้วก็แกงไปจังหันค่ะเบิ่งดู อยู่บ้านเฮาก็ดีจังนึงเนาะ เบิ่งดูมีเห็ดก็เกิดออกมาให้ได้อยู่ได้กินได้ไปกินไปทานแบบนี้ละจ้าค่ะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดมาแล้วก็มาล้างเด้อจ้ามาปาดตีนเห็ดปาดตีนเห็ดเพื่อจะปาดออกแบบนี้จ้านี่ นี่ เห็ดน่ะเกิดยามมื้อเช้าเฒ่ายามมื้อแลงไปเก็บค่ำไปหน่อยจ้าเพราะว่ามื้อเช้าบ่ได้ขึ้นไปสวน ก็เลยบ่เห็นพ่อบ้านมาจะค่อยไปพ้อจะค่อยได้ไปเก็บเห็ดเก็บบ่เห็นเนาะเก็บบังรุดเป็นกระตาซุ่มหนึ่งก็บ่เอามันเฒ่า และได้มาแค่นี้ก่อน กำลังสิเกิดอีกอยู่จ้า ได้แน่กินใส่จังหันพร้อมเบ้ยหมอบักใหญ่หนึ่งค่ะคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันใหม่เด้อจ้าขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อมีความสุขหลายๆจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้าสวัสดีจ้า